ฮะพี่ตั๊ก นี่ดิ
ความรู้สึกเป็นไงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ตัวนี้มันสุดยอดจริงๆ
ครั้งแรกนะครับนี่ที่ได้ คุณมานานยังครับนี่บ่อนี้มาบ่อยไหม
ไม้แรกเลยครับ
โอ้ มายังไม่ถึง2 ชั่วโมง กินเลย
คุณใช้เหยื่ออะไรครับมวยกาหะ
ไม้แรกเลยครับ
โอ้เขา ยืนยิ้มแล้วเขาใจยังตึมว่ะ
กูละขำ
ครับ มันมาแล้ว
ไปหนุนไปตรงกลางหนุน
พันละ
พันค่อยเหมา
จระเม็ดของแท้ละไม่ขึ้น
ไม่ต้องกลัวขาดอ่ะ
อีกคันที่ไม่ได้ก็ยอมไอ้คันที่ได้มั้งวะ
เอาลงให้เขาหน่อย
มานี่ติดไว้
เอาลงให้เขาหน่อย
สำคัญ
สวาย
โอ้จระเม็ด
จะสบายยังจีสวายอยู่นี่
จระเม็ด
จระเม็ด
แหม ที่บ้านปะนั้นจระเม็ด
ไม่เท่าไรตัวนี้เห็นตัวแล้ว
คุยหน่อยครับคุยหน่อย action นิดนึง
อย่างน้อยก็เอาขึ้น
โม่ให้จี
เขาตักว่ะ
ไม่มีขาดละ
ไม่ขาดดอกไม่ต้องกลัวดอก
อย่าชวนเหนืออย่าชวนเหนือ
ของเขามีคุณภาพอยู่
มึงกัดจนฟันมึงหักเถอะ action หน่อย ตัวเท่าวันนั้นเลย มาแล้ว เงียบไว้อย่าพูด
ระวังมือนะระวัง สายดีดไม่ขาด
เรียบร้อย